อ่าครับผมสวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับครับครับ อ่าคลิปนี้ก็จะเป็น Nissan นะครับ Almera นะครับแพ็คคู่นะครับ คันสีดำครับผมคันสีดำปี สองพันสิบห้า นะครับผม ราคาขายอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น บาทนะครับ อ่าดาวที่ สองหมื่น บาทนะครับราคาที่ก่อนที่จะมีโปรโมชั่นนะครับดาวอยู่ที่ สองหมื่น บาทนะครับผ่อนอยู่ที่สี่แสนโอ้ สี่พัน นะครับ สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับประมาณนี้ครับพี่น้องครับ ผ่อนอยู่ที่อ่า สี่พัน สี่พันเก้าร้อยสามสิบสี่ บาทนะครับ ตัวนี้นะครับราคา สองแสนแปดหมื่น นะครับ Nissan Almera นะครับปี สองพันสิบห้า สำหรับคันสีขาวนะครับคันสีขาวจะเป็น Nissan Almera Sport นะครับ อ่าตัวนี้จะอยู่ที่ ราคาอยู่ที่ สามแสนสองหมื่น บาทนะครับเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับ อ่าก่อนมีโปรโมชั่นนะครับก็คือดาวอยู่ที่ สองหมื่น บาทนะครับ ผ่อนอยู่ที่ หกพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะครับเจ็ดสิบสองงวดนะครับถ้าแปดสิบสี่งวดก็จะอยู่ที่ประมาณ อ่าอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน นะครับ ห้าพัน ห้าพัน ปลายๆนะครับ และตอนนี้นะครับนี่ครับฟรีดาวแล้วนะครับผมสำหรับสองคันนี้นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ นี่ครับคันนี้ครับ สีดำนะครับปี สองพันสิบห้า ครับคันนี้ครับ คันนี้ก็จะมีแม็กแต่งให้นะครับ ปี สองพันสิบห้า ครับ รถสวยนะครับลูกค้านะครับสนใจนะครับ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า สี่ สาม สาม เจ็ด สี่ หก นะครับภูมิเจริญวังสามหมอนะครับ ครับคันนี้นะครับเป็นปี สองพันสิบแปด นะครับคันนี้ก็จะเป็นแม็ก เดิมแม็กที่มาติดรถนะครับ คันนี้เป็นสีขาวนะครับ ก่อนมีโปรโมชั่นนะครับคันนี้นะครับดาวอยู่ที่ สองหมื่น บาท ครับผ่อนอยู่ที่ หกพันสองร้อย บาทนะครับ ตอนนี้นะครับฟรีดาวได้ทั้งสองคันแล้วนะครับ นี่ครับคันนี้สีขาวนะครับสวยๆเลยนะครับ รู้สึกว่าจะมีเจ้าถิ่นอยู่ด้วยนะครับ ไม่หลบเลยครับ ผมหลบ ลูกค้านะครับสามารถมารับชมได้นะครับรถจอดอยู่ที่สำนักงานใหญ่นะครับอยู่ที่อำเภอวังสามหมอนะครับตอนนี้นะครับมีโปรโมชั่นฟรีดาวน์นะครับรถทุกคันนะครับที่อยู่ที่อำเภอวังสามหมอนะครับ หมดเขตสิ้นเดือนนี้นะครับผมรีบเลยนะครับลูกค้าครับ เป็นโปรโมชั่นหน้าฝนนะครับฟรีดาวน์ทุกคันเลยนะครับ สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสอบถามได้นะครับศูนย์ หก หนึ่ง เก้า สี่ สาม สาม เจ็ด สี่ หกนะครับหรือว่าจะโทรเข้าเบอร์ผมโดยตรงเลยก็ได้นะครับศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า ห้า สอง แปด สี่ สี่นะครับ อ่าศูนย์ แปด หก สาม ห้า เจ็ด สาม เก้า สอง สี่นะครับ เบอร์พนักงานขายนะครับอุดมชัยนะครับ ติดต่อสอบถามข้อมูลนะครับ ได้เลยนะครับ หรือว่าโทรหาเสี่ยภูมิก็ได้นะครับสอบถาม เรื่องงานต่างๆได้นะครับไม่ว่าจะเป็น ซื้อขายรถยนต์มือสองนะครับรับต่อภาษีพรบทั่วไปนะครับ ทำประกันภัยหรือว่าจะเป็นเช็คช่วงล่างแบบครบวงจรนะครับศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า ห้า สอง แปด สี่ สี่นะครับบริหารงานโดยเสี่ยภูมินะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับผม